สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมา recap การเป็นนักศึกษามขมขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะคะ ฉบับเด็กปีหนึ่งเป็นที่วิทยาเขตหนองคายค่ะเราเรียนที่สาขาเศรษฐศาสตร์เนาะอันนี้ก็คือเป็น feel แบบว่าเริ่มต้นเริ่มแรกวันแรกที่เข้ามาในมอก็มีการรับน้องฉ่ำและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเป็นกิจกรรมรับน้องพี่เขาทำพระธาตุให้ดู คือนี่คือสิ่งที่พลาดไม่ได้นะคะของการเป็นนักศึกษามขก็คืออะไรคือการเต้นทุ่งลุยลายค่ะในงานกาลพฤกษ์ช่อที่ หกสิบเอ็ด โอเค ต่อจากนี้เราขอ recap การเรียนนะคะ อันนี้เป็นวิชา จี อี หรือว่าวิชาศึกษาทั่วไป เรียนกับหลายสาขา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง signature ของสาขาศึกษานะคะ คือให้อาจารย์ตรวจงานท่ามกลางคนที่วุ่นวายได้ขนาดนี้ หนึ่งในช่วงชีวิตของเราค่ะ เราอยากเป็น lead เราก็เลยไปลงสมัคร แต่สรุปไม่ได้เป็น เพราะว่าไม่มีเวลาไปซ้อมเพราะเรียนเยอะมาก อีกหนึ่งกิจกรรมคือไปแจกข้าวสารช่วยน้ำท่วมเพราะหนองคายน้ำท่วม การเรียนการ present ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ เพราะว่าเราต้องทำสไลด์ทุกวันทุกอาทิตย์ทุกวิชา อีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้นะคะ ของนักศึกษามขหรือน้องใหม่มขก็คือการไปไหว้พระธาตุค่ะ หรือว่ากิจกรรมน้องใหม่ไหว้พระธาตุนะคะ เป็นกิจกรรมที่สืบเนื่องกันมายาวนานทำเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของน้องใหม่ค่ะ ก็คือนักศึกษาปีหนึ่งหลาย ๆ คนในหลายคณะหลาย ๆ สาขาเนี่ยควรที่จะไปร่วมกิจกรรมนี้ พี่แนะนำว่าใครเป็นน้องใหม่ควรทำนะ สนุกมาก และพอจบจากกิจกรรมน้องใหม่ไหว้พระธาตุแล้วเนี่ยกลับมาก็จะเป็นงานรับพี่บัณฑิตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของมอเราเริ่มทำละ เริ่มทำซุ้ม พอเสร็จจากงานในหลายอย่างเนี่ยก็ไปร้องคาราโอเกะทุกคนเราร้องคาราโอเกะบ่อยมาก อันนี้จะเป็น recap ช่วง midterm นะคะ เพราะว่าอ่านหนังสือกันหนักจริง ๆ คือสอบเสร็จแล้วทุกคนอยากโดดตึกคือหนึ่งในนั้นคือเพื่อนเราและเราอีกหนึ่ง ใครบอกว่าวิทยาเขตหนองคายเงียบ อันนี้ก็ยอมรับว่าเงียบนะคะ แต่ว่าก็มีกิจกรรมให้ทำอยู่เช่นกีฬาสี อันนี้เป็นแบบว่าเออไปเต้นเชียร์นะคะ พี่ขอแนะนำว่าถ้าใครแบบว่ามาเป็นน้องใหม่พี่แนะนำให้ทุกคนลงเชียร์ อันนี้คือได้แชมป์มาได้ที่หนึ่งนะทุกคนรักษาแชมป์ได้อีกหนึ่งปีสนุกมาก ขอยืนยันคำเดิมว่าใครลงกีฬาสี แนะนำให้ลงเชียร์ จริงๆแล้วพวกเราไป outing กันบ่อยมากทุกคนแค่ไม่ลง และอีกหนึ่ง signature นะคะ การเป็นนักศึกษามขต้องทำกิจกรรมที่สมจริง เช่นการลงพื้นที่ถ่ายคลิปวิชาอังกฤษ ทุกคนต้องเจอ เช่น นักแสดงมข